หึได้ยินเสียงแต่พี่น้อง มันมาแล้วบ่ ฮะ โอ้ดีใจเด้บ่าวสกลได้กินข้าวแล้ว โอ้
โอ้ถ่ายโดนบ่ล่ะ
เว้ย ยังว่าถ่ายอันคลิป เป็นมือกล้องผู้เดียวเลยมื้อนี่โอ้มาแล้วครับผม
โอ้ยไปไอ้ เขาเดียวนี่แหละ
ครับไปหาเบ้าน้องบัวเบ้าอันน้องไอ้โคราช
บ่ทันพอชั่วโมงอยู่
ครับ มามามาบ่าวสกลจัดให้ไว้เรื่องทุกอย่างแล้วนี่
โอ้ขอบคุณครับผม
โอ้ ว่าอยากกินฝีมือบ่าวสกลมาเสียบบ่เสียบกะรอให้เชฟเพิ่น เป็นคน การันตีครับมื้อนี้
นี่คือเก่าครับ
ครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวบ่าวสกลไทยให้เบิ่งอีกครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันครับบ้านนี้หิวคักแล้วครับ สวัสดีครับผมบ่าวสกลครับ มื้อนี้กะ มา บ้านเชฟต้นครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์คือเก่าครับ มื้อนี้เชฟต้นบอกว่า
Deep within,
บ่าวสกลว่าซั่น มาเฮ็ดกับข้าวให้กินแหน่ว่าซั่นอยาก
here we go. Somehow I'm caught in the middle.
กินฝีมือ บ่าวสกลครับ ก็เลยบ่าวสกล ก็เลย
Is this the end before we've even begun?
มื้อนี้เตรียมวัตถุดิบแล้วครับ ว่าจะเฮ็ดเมนู กะเพราหมูสับครับให้เชฟกิน
Should I work
แต่ตอนนี้เชฟบ่อยู่นะครับเชฟออกไปข้างนอกอยู่
against the flow? A drop in the ocean so endless.
แต่ว่าบ่าวสกล ว่า จะทอดไข่ครับกะเพราหมูสับ
Reaching for a moment miles above.
ไข่ดาวพี่น้อง ตั้งกระทะตั้งอย่างเรียบร้อยแล้ว
I just need one.
ตอนนี้อยู่ผู้เดียวครับบ่มีอันไผซอยครับ เดี๋ยวเบิ่งบ่าวสกลนะครับ
Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
ทอดไข่ดาวจากสามหมากพี่น้อง
Swimming in this deep, deep blue.
มื้อนี้ลงมือเฮ็ดให้เชฟกินครับจักสิเป็นรสชาติแนวใดพี่น้องเอ้ย ผมทอดไข่ดาวกันครับ
Hold my breath,
ตอนนี้เชฟบ่ อยู่เชฟไป
looking up. Life moves in waves that keep changing.
หาเบ้า <laughs> เบ้าหนองบัวกับเบ้าอัน
Catch a glimpse of what was you and me.
โคราชครับ เพิ่นยังบ่เลิกงานเพิ่นว่า
It's gone
หาน้ำมัน
again.
X ออก เอ็กซ์ แอล มากินแน่ว่าซั่นครับก็
Sinking in,
เลย
back on the shore. One foot in front of the other.
ก็เลยเชฟก็เลย ไปผมก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวท่ากลับมาก็สิกินเลยครับพี่น้อง
Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then.
ตอนนี้ก็ ถ่ายไปยาวๆแล้วครับผมถ่ายไปยาวๆ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
These hopes dance high like sparks before they go out.
ฮ้อนขนาดเลย
But in that second, you're still mine.
คือว่าพี่น้อง
Diving in
ทอดไข่ดาว
to all this endless space.
ชีวิตในต่างแดนพี่น้องต้องลงมือเองครับกินเอง
Falling stars, still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
Swimming in this deep, deep blue. I know
ผมก็เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วครับ ผมก็ตำตำแค่ไอ้พริกกับกระเทียมครับ แล้วก็สิปรุงเลย รับใบกะเพรากับไปเก็บมาครับกะเพรา แต่ตอนนี้เดี๋ยวทอดไข่กันครับ เดี๋ยวเชฟมาก็ให้เชฟกินเลย จะเป็นแนวใดวะท่าน ทอดไข่แนวใดครับพี่น้องบ่ให้มันติดกระทะครับ
To all this endless space,
เขย่าเลยผม
falling stars, but still I see
เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีนึงครับ
escape, a lovely start, but letting
แล้วเหรอครับ ทอดไข่ฝีมือบ่าวสกลพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสกลกำลังอ่าเก็บใบกะเพรามาหลายพี่น้องบ่าวสกลก็เลยลองเอาลงมาทอดครับ จะไปโรยในในหน้าไอ้นี่ครับ หน้าไอ้กะเพราครับนี่ครับทอดกรอบๆครับ สูตรมั่วครับพี่น้อง สูตรอาหารบ่มีตายตัวพี่น้องครับ เดี๋ยวทอดใบกะเพราแล้วบ่าวสกลกะสิเอาหมูลงไปรวนครับพี่น้องเชฟต้นนานมาให้เนาะบ่าวสกลหิวข้าวแล้วนี่ครับเราทอดใบกะเพราแล้วบ่าวสกลจะเอาหมูลงไปรวนครับผมจะเป็นแนวใดติดตามบ่าวสกลนะครับพี่น้องแล้วล่ะครับ มาบัดนี้บ่าวสกลจะเอาพริกลงไปรวนนะครับบัดนี้เริ่มแล้วครับบัดนี้มาจับให้พี่น้องเบิ่งนำอยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวรอให้ รวนหมูให้สุกก่อนครับบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวสกลจะได้ปรุงครับบัดนี้ สำหรับกะเพรากะเพราสดก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องกะเพราสด เดี๋ยวได้บ่าวสกลไทยให้มาอีกเนาะครับผม มาครับบัดนี้บ่าวสกลสิปรุงแล้วครับบัดนี้ ปรุงแบบ จัดไปเลยครับ <laughs> มักรสชาติแบบไหน เป็นไงครับพี่น้องสีสัน เดี๋ยวจะเอาไปกะเพราใส่แล้วครับบัดนี้ บ่าวสกลลืมใส่หยังวะ น่าจะใส่หมดแล้วครับ ก็รอเชฟต้นแหละครับยังบ่มาตอนนี้เพราะว่าออกไปหาบ่าว น้องบัวกับบ่าวน้องคายครับเพิ่นเฮ็ดงานเนาะวันเสาร์ แต่สำหรับบ่าวสกลก็ เลิกมาประมาณสี่โมงครับพี่น้อง ก็เลยเชฟบอกทักไปหาว่า มื้อนี้อยากกินข้าวฝีมือบ่าวสกลว่าซั่น ก็เลยโอ้ยสิเฮ็ดหยังน้อวะก็เลยเอาหมูลงไว้ ทีแรกเราว่าสิให้เฮ็ดไอ้ ทอดไข่ไอ้ไข่เจียวหมูสับ บ่ผมบ่ค่อยถนัดครับ ก็เลยผัดกะเพรานี่นะครับง่ายสุดแล้วแล้วก็ ทอดไข่ดาวพี่น้อง สี่หน่วยเลย โมโหหิวพี่น้อง อ่ะ บ่าวสกลลืมใส่น้ำปลาใส่ยังหน่อยก่อน ยังบ่ชิมใส่ก่อน อ๋อ แล้วผัดกะเพรานี่เขาบ่ค่อยใส่น้ำปลาบ่ครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยผัดจักเทื่อครับ เทื่อแรกครับพี่น้องบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวครับ ชิมกันพี่น้อง เข้าลงไปบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดกะเพราครับกะเพราหมูครับฝีมือบ่าวสกลครับผม มาคุยลงถาดกัน เชฟกันยังบ่มาเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องกันนะครับ แป๊บนึงครับผม เรียบร้อยแล้วครับเทลงจานนะครับบาดนี้ กะเพราหมูสับ รอเชฟต้นอย่างเดียวครับบาดนี้ รสชาติสักทีเป็นแนวใดรอให้เชฟต้นมา เผยความลับ ครับ อันนี้ก็ ไอ ใบกะเพราที่บ่าวสกล ไอทอดครับเอาลงห้วยเลย โอเค เสร็จแล้วครับบาทนี้ กะเพราหมูสับไข่ดาวของบ่าวสกลครับ ร้อยแล้วโอเค ครับอ่ะวันนี้บ่าวสกลเก็บเครื่องครัวกันครับวันนี้ครับนี่ครับเครื่องครัว เดี๋ยวบ่าวสกลเก็บก่อนเนาะครับ หิวแล้วพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวสกล ตักข้าวรอเชฟกันครับ ว่ายังบ่เห็นเชฟมาให้อยู่ แล้วเหรอพี่น้อง มีข้าวเช้าดิพี่น้อง เดี๋ยว ตักข้าวให้เชฟก่อน แล้วเมื่อกี้โทรไปหา พี่บ่าวหนองบัวว่ากำลังออกมาว่าท่านครับน่าจะออกมาแล้วล่ะครับ สักหน่อยละผมก็เลย ตักข้าวตักน้ำท่าเลยครับ น่าจะมาแล้ว โอ้โหว่าเบาๆสักคนหิวข้าวเนาะเชฟ เข้ามาเนี่ยครับ โอเค ให้เบิ่งกับข้าวพี่น้อง โอ้ยอยู่คนเดียวอาจจะ ไอชุกละฮุกเลยเนาะครับเดี๋ยว ถอดถอดกล้องก่อนพี่น้อง นี่นะครับหน้าตา หน้าตาก็เข้าบ่าวสกลครับ ตักข้าวไว้รอเชฟแล้ว ครับ แต่ว่าโทรหาบ่าวหนองบัวแล้วพี่บ่าวหนองบัวว่าออกมาแล้วท่าน ครับ ได้ยินเสียงแต่พี่น้อง มันมาแล้วบ่ ฮะ โอ้ดีใจเด้บ่าวสกลได้กินข้าวแล้ว โอ้
โอ้ถ่ายโดนบ่ล่ะ
เฮ้ย ยังว่าถ่ายอันคลิป เป็นมือกล้องผู้เดียวเลยมื้อนี้โอ้มาแล้วครับผม
โอ้ยไปไอ้ เขาเดียวนี่แหละ
ครับไปหาบ่าวหนองบัวบ่าวอันน้องไอ้โคราช
บ่ทันพอชั่วโมงอยู่
ครับ มามามาบ่าวสกลจัดให้ไว้เรื่องทุกอย่างแล้วนี่
โอ้ขอบคุณครับผม
โอ้ ว่าอยากกินฝีมือบ่าวสกลมาเสียบบ่เสียบกะรอให้เชฟเพิ่น เป็นคน การันตีครับมื้อนี้
นี่คือเก่าครับ
ครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวบ่าวสกลไทยให้เบิ่งอีกครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันครับบ้านนี้หิวคักแล้วครับ มาครับหลังจากรอเชฟครับ
กินน้ำเย็นๆ
วันนี้อาหารจานเดียวพี่น้อง
กินน้ำเย็นจักบาท
กะเพราหมูสับ
ตามสั่งครับตามสั่ง
แล้วก็ไข่ดาวพี่น้องมา มากินน้ำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็อยู่กันสองคนคือเก่าครับ ไข่ดาวบ่าวสกุลทอดให้ คนละสองไปเลย เนาะ
ไอ อาหารตามสั่งสั่งไม่ได้อย่างเดียวครับ ไข่เจียวหมูสับนะ
ครับที่ผมเกริ่นไปนะครับเกริ่นไปว่า อ่าเชฟต้นอยากกินไข่เจียวหมูสับเอา เบิ่งกึ่งเลยเอาใหม่บ่
มันยังเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาก็ได้
อ๋อ ไอเชฟต้นว่าอยากกินไข่เจียวหมูสับพี่น้อง
มันบ่เปียกน้ำ
เอาทุกคนก็ว่าโอ้ คือสิบถนัดปานไหนไข่เจียวหมูสับผัดกะเพราง่ายๆพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวกันครับบ้านนี้ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
นี่
ใส่กันเลย
เห็นไหม
อยู่ร่วมกันนี่ละ
เห็นไหม
อ๋ออ๋อเปล่า คือเข้มบอกนะ
ได้หมด กินได้หมดบ่ตีครับ อันตีเดี๋ยวเขาดีว่าเฮ็ดสู้กิน
<laughs> ปิดคลิปป่ะเดี๋ยวไลฟ์สดให้
เขาแต่มื้อวานนี่เนาะ
ปิดคลิปป่ะเดี๋ยวไลฟ์สดให้
ได้อยู่บ่ ได้ก็ได้เดี๋ยวปิดก่อนไป
ครับพี่น้องเดี๋ยว อ่าบ้านนี้บ้านทุกคนครับเชฟต้นกินข้าวกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เฮ็ดกับข้าวให้เชฟเพิ่นกิน
เดี๋ยวครับ
<laughs> แซ่บปะอืมโอเค
แซ่บก็แซ่บก็ต้องแซ่บครับเดี๋ยว มื้อหน้าเพิ่นมาเฮ็ดสู่กินเนาะเพื่อน
ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเท่านี้แหละครับการอะไรก็บ่าวสกลกับเชฟต้นก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับ เนาะกะ อยู่ใส่พวกผมอยู่ต่างประเทศกะ สิพามอยู่ดูแลสุขภาพเนาะครับผมโอเคอะไรกะไปลาดีกว่า
ไปปะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผ
สวัสดีคร
มั
บ
พบกันใหม่คลิปหน้า
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ